ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เรียกตัวกันเสร็จแล้วนะครับนะ อันนี้ผมเจอเป็น กิลเดอร์อีกแล้วนะ แล้วก็ฉี่ตายที่แล้วฉี่อยู่ฝั่งผมอะอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันตี้เดิมไปนะ โอเค มันมีลิเลียด้วยคือสามคนนะฝั่งนั้นเหมือนจะตี้เดิมนะครับนะ ก็ไปดูในเกมเลยนะครับ ว่าผมจะไหวไหมนะตอนนี้นะ คือเขาเล่นดีมากนะ บอกเลย ก็คลิปที่แล้วอะไปดูได้ โอเค ผมไม่อยากให้คลิปมันนานนะครับ ผมก็ ฟาร์มแดงเสร็จแล้วนะ อันนี้ผมรอเล่นนะครับ คือผม คือผมรอให้ไอ้แก๊กมันเดินเข้าไปนะครับ ผมจะได้เห็นนะ แต่มันไม่เดินนะ เอาอันนี้ ติดพุ่มอีก มา ผมจะได้ ไหม ไม่ได้นะครับ เสีย เสียบูอยู่นะ ท้อใจอยู่ครับ เพื่อนเหมือนอยากได้ของนะ แต่ว่าร่างเราได้กิลเดอร์มานะครับ ผมเปิดของให้แล้วกัน ทีมเขาแตกสองนะครับ คงมาไม่ทันหรอก เช็คแดงไม่มีนะ แดงเกิดนะครับ อย่างนี้หวานเจี๊ยบสิครับ ชีมเห็นผมแล้วนะ มันน่าจะมาอยู่นะครับ โอเค ที่อย่างนี้กล้าเล่นนะ ผมงงมาก ที่เราจะได้อะมันไม่เล่นนะดู สวยครับ ไม่ได้แดงนะ แต่ได้คนแทนครับ หวานเจี๊ยบครับช็อตนี้ โอเคผมก็ได้ ไล่ไล่มาครับ อันนี้คลิปกลางมันเหลือน้อยนะ ผมไม่ไม่เข้าไปเอานะ เพราะว่าผมจะรีบลงลงล่างนะครับ เขาเล่นไหม รอดูก่อนนะครับว่ามันจะเล่นไหม สวยมันเล่นวะ ไปละ อันติมาสวย ตาย ได้หนึ่งนะ เอาดี เอาดี ยืนรอนะ อุ๊ย หลบได้ครับ โอ้คุณน่าจะตาย โอ้ได้อยู่ช่วยแก๊กดูสวย โอ้สวยมาก สวยสวยสวย ตอนนี้มีคนแบกกันนะ น่าจะดาวฟรีนะครับนะ แต่ผมฟาร์มนี้เสร็จผมขึ้นไปเอาฉี่เลยนะ โอเค เชื่อกันนะ เชื่อกันนะ เอาฉี่พุ่งนะครับ มันนี้ก็ เอามีแข่งอีก โอ้โห มันเหลี่ยมเยอะว่ะ โอ้โห ไม่ได้คิวเลยว่ะ ลิเลียเปิดผมครับ ต้องออกก่อนนะ ไม่สวน ไม่สวน เมกาโซ่มันแรงนะครับ โอเค ถอยมานะ มูดีนะมันไม่เล่นครับเมกาโซมา ถ้ามันจับผมผมตายอันนี้ เอาไง ไปเลยดีกว่าเดี๋ยวป้อมนะครับ กาจอแดงอยู่แต่ว่า มาอ้อมแล้วนะ คลิปยังไม่มาดิ โอ้ผมน่าจะตายครับ ผู้เหยียบเปล่า โอ้ไม่ตาย รอดอยู่ผมนึกว่ามันจะมีตัวมาปิดนะครับนะไม่มีอะ นึกว่ามังกรจะยกว่ะ นี่ไงที่กูไม่หลบแม่งยก มาครับ รอรอแก๊กรีบมาดิ รอ โดน โอ้ผม อะไรวะ แล้วกูตายแล้วอย่างสวยรู้ ตัดตัดตัดช็อตนี้ออก โอเคช็อตไหนตายโง่เราออกนะครับมามามา รอเล่นรอเล่น เฮ้ย จับไปแล้วเดี๋ยวข่าว มา มาดีดึงมาดึงมา ตาย อย่าบอกนะมึงได้ไอ้แก๊กโอ้โหกูระเบื่อจี ตีว่างมา สวยเพื่อนสวย เฮ้ยได้อยู่ครับ ได้อยู่นะได้อยู่นะ ฉี่ตายนะครับ ขอกอดหน่อยขอกอดหน่อย มาไหม ตัวไหนจะเอา มาดิ อ้าวสวย กูโดนจับอีกละ ตายอยู่ครับ โอ้ผมเรียกที่จะส่วนเองนะผมโดนเรียวอะ เฮ้ยได้เลยสวยเลยครับหมดไหม โอ้หมดเลยครับเหลือตัวเดียว มีคนแบกเว้ย ผมว่าผมต้องโชว์ทักนี้สักหน่อยแล้วแหละ เอาไง ได้ปะอุ้ยสี่เก็บสองไหมเฮ้ยเอลสูตรตายครับตายคลิป ลิกเตอร์มันจะไหวไหมวะดูก่อน สี่มันดูเลือดนะครับนะ แต่ว่ามันเวลน้อยกว่าลิกเตอร์อยู่นะโอ้โหเลือดเลือดเท่าลิกเตอร์แล้ว ลิกเตอร์มี ulti ครับผมบอกให้ถอยแล้วนะแต่ว่า โอเคดีที่มันใช้นาน มามาถึงตาเราเอาจริงนะครับ รอนะ รอโผล่แมปนะ มันหายกันนะ จังหวะนี้ เล่นคิวเดอร์เลยกัน หลบได้ หมูเกม โอ้โห ยังไงดีครับ เฮ้ย เตียวเตียว สวยสวยสวย สวย เฮ้ย สวยครับ สวย กูได้อีก มาดิ ควอดคิว ควอดคิว มาดิ อีกตัวนึง โอ้โห อะไรวะ ไม่กล้าเลยน้อง เอานี้ก่อน เอาชัวร์เพื่อน เดี๋ยวกูเอานี้เปิดล่างแล้วก็จบเลยนะ แก้วพวก กลางแล้วกันครับ ทางที่สั้นที่สุด สวยครับผม หมด อ่อนสัตว์นะครับ อันนี้อ่อนสัตว์นะ ไม่ใช่อ่อนสลัดนะ อ่อนสัตว์นะ อ่อนสัตว์ ไปครับ ดูเรียกแป๊บหนึ่งนะ มันเกิดนะ รอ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  ดูเรียกแป๊บหนึ่ง โอ้โห เดี๋ยวโดนคีบตีเจ็บนะ หมูเกนหมูเกน ตาย ตายอีก สวย กูไม่สนละ สวยครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คง ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ อันนี้ผม ไม่น่าจะได้เอ็มหรอก สองคนนั้นมันโหดนะครับ เมดกับแครี่นะ แต่ท้าย แต่ท้ายผมมานะ ต้นผมอาจจะไม่ไม่เท่านะ แต่ท้ายผมมานะ